ครับตอนนี้เรามาทดสอบนะครับ การแข่งขัน นะครับเกมนะครับผ่าน Quizizz นะครับ โดยนักเรียนชั้นป .6 นะครับ เอาละ มาชมกันว่าใครทีมใครจะเป็นผู้ ชนะ ก็เลือกครับเลือกทายครับเอาตัวไหนมาช่วยครับ เลือกพลังมาช่วยครับ ต้องผ่านอุปสรรคให้ได้นะครับเห็นไหม นี่ต้องเลือกมาช่วยครับ คือตัวนี้ถ้า50 50ก็คือ น่า ก็เลือกมาเลยครับเลือกมาเลยเพราะว่าเราตอบไม่ถูก เลือกมาเลยครับเลือกมาตอบได้เลย มันจะมีพลัง เพิ่มขึ้นนะครับ กลับไปเลยครับเลือกสิครับอุปสรรคครับ เลือกครับคลิก ก็ เสร็จแล้วเหรอ ไทยเกนเลยที่ เริ่มใหม่ นี่บวกทายกดทายครับเน็ต กดตัวนั้นแหละ โอเคน่าได้พลังแล้วครับเห็นไหม เห็นไหมมีพลังแล้วใช่ไหมครับ ตัวนี้เกี่ยวกับวิชาคอมพิวเตอร์นะครับ ดูพลังของตัวเองครับ นี่คือพลังของตัวเองคือ 2,600 นะ คะแนนตัวนี้ 3,000 ใครมีคะแนนเยอะนะครับตัวนี้ 5,800 เลือกเข้ามาช่วยได้เลย ดูคะแนนตรงมุมซ้ายของเรานะครับคะแนน นี้ 5,000 อ๋อ โอ้โหเสร็จแล้วใช่ไหม น้ำขึ้นมาขึ้นแท่นแล้วนะครับตอนนี้เบนซ์ขึ้นมา แล้วนะครับ 7,800 นะครับ ฟาง 7,800 เหมือนกัน นี่น้อยนาทราย ล้างตัวเองไว้นะครับ ทิกเกอร์ล้างตัวเองไว้นะครับ นี่นะครับ ก็มาติดตามชมกันนะครับว่าทีมใดจะเป็นผู้ชนะ สำหรับการเล่นเกม ตอนนี้อันดับไหนครับตอหม้อคือใครตอไม้ มอไม้ <laughs> มอไม้ เบลที่5อยู่นะครับเบล ดูคะแนนตรงมุมซ้ายที่จอของเราได้เลยนะครับว่า หมานขึ้นมาแล้วครับหมานแซงไม้ขึ้นมาแล้ว รอ ตัวนี้คือเส้นชัยแล้วรอเธอเสร็จก่อนเพื่อนไง รอครับรอ รอครับรอขึ้นเส้นชัยแล้ว อ๋อเธอต้องเลือกคำตอบครับเธอจะเอาตัวไหนครับพลังครับ ถ้าตอบถูกจะบวก 2,000 ถ้าตอบผิดจะลบ 1,000 เธอเลือกเอา เลือกกันไหน เอาละถ้าตอบถูกนี่เพิ่มเลยนะครับ อันนี้คือเส้นชัยแล้ว เลือกเลยครับถ้าตอบถูกจะได้ 1,000 ถ้าตอบไม่ถูกจะตกเลือกเลยเลือกเลย
อันนี้ป่ะ
เลือกอันไหนก็ได้ครับที่ ต้องมั่นใจ ต้องมั่นใจ ไหน อ๋อเธอรอนะครับเสร็จแล้วเธอรอประกาศผล รอประกาศผลครับ เสร็จแล้ว10 คนรอครับรอประกาศผลครับอ้าว เบนเสร็จแล้วนะครับเบนเสร็จแล้ว อันนี้เสร็จหมดแล้วเสร็จหมดแล้วนะครับรอเพื่อนก่อนนะครับเวลายังไม่หมดนะ5,400แล้วเอ๊ะ รอนะครับรออย่าเพิ่งไปไหนนะ
ตัวนี้นั่นแหละบอกเลย
โอ้เก่งเลย
อย่าส่งอย่าส่งกูหลอกมึง
พลิก ตกสิเพราะว่าเขาคะแนนขึ้น โอ้เก่งมากครับ นโมเก่งมากครับ เพิ่มขึ้นแล้วนะครับเลือกเลยเลือกคำถามเลย ถ้าเลือกตัวนี้นี่ตอบถูกบวก 2,000 ถ้าผิดลบ 1,000 เอาลองดู ข้อต่อไป
หลอกแมนบอกครับ โอ้มันจะมาตอนไหน เรือนไหนเนาะ นั่นแหละ ถ้าผิด
ดูจะได้คะแนนไหม
ถ้า
เดี๋ยวยังอย่าเพิ่งทำ
ลบ 2,000 เดี๋ยวได้หนึ่ง ลบ1,000โอ้ย เออ1,000 ใจ โอ้ยจะเป็นสาเนาะ หลุดเยอะ
จะลบ 1,000 หรือบวก 2,000 ทายอีกทายอีก
มันสะดุดไหมครับ
อ๋อเน็ตช้าครับเน็ตช้า
อ๋อ
ดูคะแนนตัวเองนะครับ ตอนนี้ฟางอยู่ที่2
1 2 1 0 โอ้
โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มันจะมาตอนไหน
เดี๋ยวใครเสร็จแล้วครับใครถึงเส้นชัยแล้วครับ รอเพื่อนก่อนใครอีกใครอีกนี่ รอชิดก่อน
ไปอย่างต่อเนื่อง
เวลายังมีครับเวลายังมีอยู่ <laughs> เอาละครับตอนนี้นะครับหมดเวลาแล้วนะครับ ดูกันนะครับว่าใครจะได้ที่หนึ่ง อาชิตโอ้โห อาชิตทำไมได้เยอะจังวะ มอไม้เอนี่ นักรบเอโอ้โห เอาละครับมาดูกัน นี่ อันนี้ใครนี่108คือใคร ใครชื่อนี้เอา0 point ตอบไม่ถูก อาชีพที่หนึ่งนะครับชิดที่หนึ่งเป้อ้วนที่สอง น้อยหนาที่สามเบลที่สี่ ฟางไหม ที่ห้า เป้อ้วนโอ้เป้อ้วนเข้าสองครั้งโอเคครับเอาสำหรับคลิปนี้ พบกันเพียงแค่นี้ก่อนครับ